สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันในงานหนังสืออีกแล้วนะคะ รู้สึกว่าเพิ่งทำคลิปงานหนังสือไปเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่ว่าโชคดีหน่อยที่หนังสือที่เราซื้อไปคราวที่แล้วมันอ่านใกล้จบแล้วนะคะ ก็เลยถือโอกาสนี้มาซื้อหนังสือล็อตใหม่กลับไปอ่านเลย วันนี้เรามาตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ออฟฟิศเราอยู่ติดกับศูนย์เศรษฐกิจเลย ก็เลยได้โอกาสมางานหนังสือตอนกลางคืน ซึ่งปีนี้3วันแรกเขาเปิดถึงเที่ยงคืนด้วย เรารู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากๆสำหรับคนที่ไม่มีเวลามาในวันเสาร์อาทิตย์ เราไม่ได้พาเดินดูบูธโดยละเอียดนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วบูธมันก็จะเป็นบูธประจำที่เขามีกันอยู่แล้ว ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่มากมาย อาจจะมีหนังสือใหม่เพิ่มเข้ามาบ้างนะคะ แล้วก็บรรยากาศในงานคนไม่ได้เยอะมากนะคะ มันจะมีเยอะอยู่แค่บางบูธอย่างเช่นพวกบูธมังงะ หรือว่า บูธนิยายวาย หรือว่า บูธที่เด็กวัยรุ่นเขาชอบอ่านกันนะ บูธเหล่านั้นนะคนจะเยอะมากๆ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ว่าบูธที่เราไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นบูธ fiction คลาสสิกธรรมดานะคะ ก็คนก็เดินได้สบายๆ คลิปนี้ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ดูกันนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันเรื่องหนังสือที่เราซื้อมาในงานนี้นะคะ ว่าเราได้เล่มไหนมาบ้าง แล้วก็เผื่อใครที่ชอบอ่านแนวเดียวกันจะได้ list หนังสือใหม่ๆกลับไป เวลาที่ไปงานหนังสือจะได้ไปซื้อกันถูกนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ แล้วก็ สนุกสนานไปกับการอ่านหนังสือนะคะ ใครชอบเล่มไหนก็บอกกันได้
แจกลายเซ็นที่บูธ J46 ล่าสุดจากปลายปากกาของนักเขียนโปรดติดตามต่อที่สำนักพิมพ์เบเกอรี่บุ๊ค
เต้นทำหน้าที่หน่อยทำงานหน่อย
สวัสดีค่ะ ก็ถึงเวลาที่ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจแล้วนะคะ ก็คือช่วง book haul นั่นเอง เดี๋ยวจะมา haul ให้ดูกันว่าหนังสือที่ได้มาจากงานหนังสือครั้งนี้มีอะไรบ้างนะคะ เราได้มาทั้งหมด 6 เล่ม แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น fiction หมดเลย มี non-fiction แค่เล่มเดียวนะคะ หนังสือที่เราอ่าน ถ้าใครดูคลิปก่อนๆก็จะรู้ว่าจะเป็นแนวคลาสสิกซะส่วนใหญ่ ซึ่งแนวที่เราชอบอ่านจากคลาสสิกส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแนวที่มีความ dark มีความ dystopia มีความโสมม ความลำบากของชีวิตในสมัยก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแนวนี้ซะส่วนใหญ่ ถ้าใครชอบอ่านแนวนี้ก็หวังว่าจะได้ list หนังสือที่น่าสนใจกลับไปนะคะ บูธแรกก็จะเป็นบูธเคล็ดไทย บูธนี้เป็นบูธที่หนังสือลดเริ่มต้น 20% ก็จะได้มาหลายเล่มหน่อยจากบูธนี้ค่ะ เริ่มกันที่เล่มแรกนะคะ ชื่อเรื่องถ้ำจากนักเขียนชาวโปรตุเกส โคเซ่ ซาลามากูนะคะ เล่มนี้เพิ่งออกมาได้ไม่นานจากสำนักพิมพ์ Library House นะคะ แล้วก็ราคาเต็มมันจะอยู่ที่ 580 บาท ลด 20% ก็คือลดไป 116 บาท ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าราคาเต็มค่อนข้างสูง อันนี้เราได้มาเป็นปกแข็ง คือเล่มนี้เนื้อเรื่องย่อมันจะเป็นเรื่องของช่างปั้นดินเผาคนหนึ่งที่อายุมากแล้ว แล้วทีนี้ globalization อ่ะมันก็เข้ามามีผลกระทบกับการใช้เครื่องปั้นดินเผาของคน ทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยใช้เครื่องปั้นดินเผากันอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเขาก็มีพลาสติก มีวิวัฒนาการอื่นๆที่มาแทนสิ่งนี้ ทำให้ช่างปั้นดินเผาคนนี้จะต้องขบคิดแล้วก็หาวิธีที่จะทำให้ธุรกิจของตัวเองยังดำเนินอยู่ไปได้นะคะ แต่ว่าเหมือนสุดท้ายแล้วมันก็สู้กับกระแสการผลิตแบบโลกสมัยใหม่ไม่ไหว ทำให้เขาต้องเอาเครื่องปั้นดินเผาถ้วยชามจานเหยือกทั้งหมดอะไปเก็บไว้ในถ้ำถ้ำหนึ่ง เนื้อเรื่องมันก็จะประมาณนี้ จริงๆแล้วอะเราไม่ได้ฮุกกับเนื้อเรื่อง แต่ว่าเราฮุกกับคนเขียน เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เคยซื้อหนังสือไปคราวที่แล้ว ถ้าใครเคยดูคลิปคือเราซื้อหนังสือเรื่องบอร์ดของนักเขียนคนเดียวกัน แล้วเราชอบมากๆนะคะ เดี๋ยวหยิบให้ดู คือเล่มนี้นะคะที่เราเคยซื้อจากซาลามากูมาก่อน ก็อ่านจบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชอบมากแบบมากๆ จะเห็นได้จากที่มาร์กไว้อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเรื่องที่แสดงถึงความเสื่อมถอย ความต่ำตม ความค่อยๆถดถอยไปสู่ความเป็นสัตว์เดรัจฉานของมนุษย์ได้ดีมาก แล้วก็มีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ ถ้า trigger warning ก็คือสำหรับผู้หญิงอ่ะ มันจะมีบางบทที่ sensitive แล้วก็สะเทือนจิตใจอยู่เหมือนกัน ถ้าใครรู้สึกว่ามันแรงไปหรือว่ารับไม่ไหวเนี่ยก็ยังไม่แนะนำให้อ่านนะ แต่ถ้าใครชอบแนว dark สะใจอ่ะเราแนะนำเล่มนี้เลย เราชอบมาก เราว่าเล่มนี้มันเปิดเปลือยสิ่งที่อยู่ลึกในใจของมนุษย์ได้ดี เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็เป็นสัตว์ที่ทำทุกอย่างเพื่อให้เรามีชีวิตรอด มีความเห็นแก่ตัวอยู่ในทุกคนนะคะ ใครชอบความ dark เล่มนี้เราแนะนำมากๆ เราชอบมาก ก็เลยทำให้เลือกที่จะซื้อหนังสือของนักเขียนคนนี้มาอ่านอีกเล่มหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องถ้ำนั่นเอง มาต่อกันที่เล่มที่2นะคะ ที่ได้มาจากบูธเคล็ดไทยก็คือ เรื่องมันทำร้ายเราได้แค่นี้แหละ ของคุณพรทิพย์มั่นคงนะคะ เรื่องนี้เป็น non-fiction เรื่องเดียวที่ได้มา แต่ความหนาก็พอสมควรนะ จากสำนักพิมพ์อ่านนะคะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ 550 บาท ลด 20% ก็ลดไป 110 บาทนะคะ ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวของอดีตนักโทษทางการเมืองที่ติดคุกเพราะว่าคดี 112 นะคะ เป็นเวลาถึง 2 ปีด้วยกัน คือนานมากจากการแค่ทำละครเวที เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามาตรา 112 มันไร้สาระมากแค่ไหน แต่ว่าสิ่งที่เราอยากรู้มากๆคือ วิถีชีวิตในคุกของเขาว่าเขาเจอกับใครบ้าง ต้องเจอกับความยากลำบาก เจอกับผู้คนทั้งนักโทษด้วยกัน หรือว่าผู้คุมปฏิบัติต่อเขายังไง ในฐานะที่เป็นนักโทษทางการเมือง และโดนคดีนี้นะคะ โดยที่เรื่องย่อมันเขียนไว้ว่า คุณเคยคิดไหมว่าวันหนึ่งอาจโดนจับแล้วยัดเข้าคุก ประกันตัวไม่ได้ หลักทรัพย์ไม่พอ หรือตำรวจคัดค้านการประกัน กระทั่งศาลหมดเวลาทำการ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ สมมติว่าคุณไม่ได้ประกันตัวก็แล้วกันนะ เราจะบอกว่าตอนนั้นเราร้องไห้ขี้มูกโป่งเลย แน่ละก็โดนจับนะ โดนจับเหมือนอย่างที่พ่อแม่ขู่สมัยเด็กๆว่า ถ้าดื้อจะให้ตำรวจมาจับ แต่คราวนี้มันโดนจริงๆไง อันนี้คือสำนวนการเขียนที่เขาเขียนไว้ข้างหลังนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ แต่ว่าเป็นเล่มที่ถ้าใครสนใจเรื่องการเมืองอ่ะ ก็น่าจะไม่ยากที่จะเข้าไปทำความรู้จักแล้วก็ทำความเข้าใจ เกร็ดความรู้ที่เรารู้มาจากที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะคะ เหมือนหน้าปกมันถูกฉีกมาจากหนังสือที่อยู่ในเรือนจำเป็นแบบ พระคัมภีร์หรืออะไรสักอย่าง แล้วเขาก็แอบฉีกมา เพื่อที่จะเอามาเขียนบันทึกลงไปนะคะ คือจริงๆเล่มนี้อยากอ่านมานานมากๆแล้วนะคะ แต่ว่า เหมือนเรากลัวว่ามันจะหนักเกินไป แล้วมันจะเครียดเกินไปไหม เพราะว่า ผู้เขียนเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ เรากลัวว่ามันจะมีเนื้อหาที่มันเซนซิทีฟเวลาที่ผู้หญิงต้องเข้าไปเป็นนักโทษในเรือนจำนึกออกปะเหมือนเราก็มี mindset หนึ่งที่เคยดูมาหรือเคยรับรู้มาอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเลือกมาอ่าน จริงๆมีคนบอกว่ามันไม่ได้หนักขนาดนั้น ไม่ได้มีบทที่มันแบบ sensitive หรือว่า sexual harassment ก็เลย น่าจะโอเคนะคะสำหรับคนอื่นๆที่สนใจ เดี๋ยวอ่านแล้วเป็นยังไงอาจจะได้มี รีวิวมาให้ดูกัน ถ้ามีเวลา มาต่อกันที่เล่มสุดท้ายที่ได้มาจากบูธเคล็ดไทยนะคะ ได้มาทั้งหมด 3 เล่มด้วยกัน ก็คือเรื่อง อันตัวข้าพเจ้านี้คือแมวนะคะ หรือว่า I am a cat ของนักเขียนชาวญี่ปุ่น ชื่อว่า นัตสึเมะ โซเซกิ เล่มนี้ออกมานานมากแล้วนะคะ จากสำนักพิมพ์กำมะหยี่ ราคาเต็มอยู่ที่ 560 ก็ลด 20% ลดไป 112 บาท ได้เล่มนี้มา เพราะว่าเหมือนเล่มอื่นที่เราได้มา มันจะเป็นแบบ เนื้อหามันค่อนข้างดูหนักทั้งนั้นเลยอะ มีเรื่อง non-fiction แล้วก็มีของซารามากู เลยอยากจะเปลี่ยนแนวบ้าง เพราะว่าอ่านคลาสสิกนานๆ แล้วมันก็แอบเหนื่อยเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็เลยได้เรื่องที่คิดว่าน่าจะมีความสนุกสนาน แล้วก็พาตัวเองไปอยู่ในที่ใหม่ๆ แล้วก็เป็นนักเขียนชาวญี่ปุ่นด้วย จริงๆแล้วมีอีกหลายเล่มมากๆที่อยากได้ของ สำนักพิมพ์อ่าน 101 หรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นแบบวรรณกรรมรัสเซียฝรั่งเศสก็คือคลาสสิกอีกแล้วนั่นแหละ แต่ว่า เหมือนเราคิดแล้วว่าเราน่าจะอยากเปลี่ยน mood บ้างเวลาที่เราอ่านอะไรเงี้ย แล้วก็ ไว้ค่อยซื้อครั้งหน้าก็ได้ คือเราพยายามไม่ซื้อหนังสือทั้งหมดที่อยากได้ เพราะว่า ไม่อย่างนั้นเวลาที่เราไปร้านหนังสือหรือว่าเราไปงานหนังสือครั้งต่อๆไปอ่ะ เราจะไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรไว้เนี่ยว่าเหมือนเราก็ plan มาแล้วว่าเราจะเก็บไว้อ่าน คราวอื่นอะไรเงี้ย ก็เลยได้เล่มนี้มาแทนนะคะ ก็เล่มนี้ความน่าสนใจของมันอยู่ตรงที่ ผู้เขียนเนี่ยเหมือนแทนตัวเองด้วยสายตาของแมว เหมือนเอาตัวเองไปเป็นแมวอะ เราก็จะได้รับรู้เรื่องราวจากมุมมองของแมวตัวหนึ่ง มองโลกและมนุษย์ผ่านสายตาของแมวไร้นามที่เกรี้ยวกราดยามเบื่อหน่ายโลก ผ่านปลายปากกาหนึ่งในนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นสมัยใหม่ เราเป็นทาสแมว <laughs> ก็เลยไม่ยากที่จะหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่านนะคะ คือสำนวนการเขียนนะ มันก็จะเป็นสำนวนของแมวตัวหนึ่ง ซึ่งเราว่ามันน่าจะมีความเย่อหยิ่ง ตามประสาแมวอยู่แล้ว เรื่องย่อมันเขียนว่า ข้าพเจ้าเริ่มจะลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นแมว และคิดว่าตัวเองเป็นบุคคลหนึ่งในสังคมมนุษย์ไปแล้ว ทั้งนี้ข้าพเจ้าไม่ได้ดูถูกเผ่าพันธุ์เดียวกัน แต่เป็นอย่างที่เขาว่ากันว่าบุคลิกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันจะสบายใจเวลาอยู่ร่วมกัน ในเมื่อข้าพเจ้าได้พัฒนาตัวเองให้อยู่เหนือวิสัยแบบแมวทั่วไปแล้ว ยิ่งทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกอยากจะวิพากษ์วิจารณ์แนวคิด หรือคำพูดต่างๆของพวกมนุษย์จากสถานะที่เทียบเท่ากัน คือถ้าทำเป็นหนังก็คงเป็นอีแมวที่แบบว่าฉลาดหลักแหลม แล้วก็ แยบคาย มีความคิดความอ่านที่ ฉลาดพอที่จะโต้เถียงกับมนุษย์ได้อะไรเงี้ย แล้วว่านี่ก็เป็นความแสบสันแล้วก็น่าจะสนุกอย่างหนึ่งของเล่มนี้นะคะ ก็เลยเอามา break mood จากคลาสสิกบ้าง เพราะว่าอ่านคลาสสิกมาเยอะมาก ทั้งหมดก็เป็น 3 เล่มที่ได้มาจากบูธเคล็ดไทยนะคะ แล้วว่าเราพูดไม่รู้เรื่องอีกแล้วอะ <laughs> ไม่รู้ว่าปกติรีวิวหนังสือเขามีสคริปต์กันไหม แต่ว่า นี่ไม่มีนะคะ ก็ตามมีตามเกิดนะทุกคน ต่อกันที่เล่มที่ 4 ที่ได้มานะคะ คือเรื่อง พ่อกอริโย กอริโย คือเราไม่แน่ใจว่ามันอ่านถูกไหมนะ มันน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสของคุณนักเขียนที่ชื่อว่า Honoré de Balzac ก็น่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสอีกเหมือนกัน คือเล่มนี้ได้มาจากบูธดวงกมลสมัยนะคะ ของสำนักพิมพ์ผีเสื้อ จริงๆแล้วอ่ะมันค่อนข้างบังเอิญเหมือนกัน เพราะว่าเราไปดูสำนักพิมพ์ผีเสื้อใช่ไหม แล้วเราก็ไปเจอคุณนักเขียนคนนี้ ซึ่งเราอ่ะ อยากอ่านงานของเขามาก่อนหน้านี้แล้ว คือเรื่อง เรือนแรมสีแดงมั้งคะ ของสำนักพิมพ์อ่าน 101 ที่เขาเอามาแปลใหม่เป็นเซตวรรณกรรมฝรั่งเศสอะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนเล่มนั้นอ่ะจะซื้อแล้วแหละ แต่ว่าพยายามจะเลี่ยงคลาสสิก อยากจะเปลี่ยนมูดพอดีอะไรเงี้ย เพราะว่าเล่มนั้นหลังหน้าปกอ่ะมันไม่มีเรื่องย่อให้อ่านเลย เราก็เลยแบบ อ่ะงั้นเอาไว้ก่อนแล้วกันอะไรเงี้ย ทีนี้พอมาเจอนักเขียนคนนี้อีก จากสำนักพิมพ์ผีเสื้อเขาแปลหลายเล่มมากนะคะ ก็เลยแบบ ทำให้ลองอยากเอามาอ่านดู ประกอบกับหน้าปกมันค่อนข้างสวยด้วย แล้วก็คำนำของสำนักพิมพ์ผีเสื้อ มันทำไว้แบบ น่าสนใจมาก คือเขาเขียนไว้ว่า แต่ในประเทศไทย คนไทยไม่ค่อยรู้จักบอลซักกันมากนัก สำนักพิมพ์ผีเสื้อจึงขอประกันด้วยชื่อของสำนักพิมพ์เองว่า หากผู้อ่านได้อ่านเรื่องพ่อกอริโยจบแล้ว สรุปความว่าไม่ดี ด้วยเหตุผลประการใดก็ตาม หรือแม้ไม่มีเหตุผลใดเลยก็แล้วแต่ สำนักพิมพ์ผีเสื้อยินดีรับคืน ชอบความเด็ดเดี่ยวและใจกล้าความมั่นใจนี้มาก สำนักพิมพ์ผีเสื้อเป็นสำนักพิมพ์ที่ ค่อนข้างเน้นเรื่องคุณภาพ แล้วก็คัดหนังสือที่ชอบมาอย่างดีแล้วจริงๆอะไรเงี้ย เขา ขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยค่อนข้างมั่นใจในเล่มนี้นิดนึงนะคะ คือเล่มนี้มันน่าจะค่อนข้างนานมากๆแล้ว น่าจะตั้งแต่ปี 1834 35 เป็นต้นมา แล้วเขาก็ตีพิมพ์เนื่องในโอกาสครบ 200 ปีของนักเขียนคนนี้พอดีอะไรเงี้ย คือเลยรู้สึกว่านักเขียนคนนี้น่าจะเป็นนักเขียนที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ว่าเราไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนนะ ก็เลยหยิบเล่มนี้มาอ่านนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นจุดเริ่มต้นในการไปอ่านเรื่อง เรือนแรมสีแดงในอนาคตด้วย ก็จะได้ดูว่าชอบไม่ชอบ เราไม่ได้ฮุกกับเรื่องย่อ แต่ฮุกกับนักเขียนอีกแล้ว คืออยากทำความรู้จักนักเขียน อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงกลายเป็น ตำนานหรือว่าคนถึงชื่นชอบงานเขาอะไรเงี้ย อย่างในนี้เขาเขียนไว้ว่าภาษาของบอลซักอันยอกย้อนและลึกซึ้ง เพราะใช้สะท้อนเล่ห์เพทุบายในการแสวงหาเงินและอำนาจของคนในสังคมปารีส ตั้งแต่ผู้ดีมียศศักดิ์เรื่อยลงมาจนถึงคนธรรมดาสามัญ ซึ่งล้วนแล้วแต่ซ่อนลึกไว้ใต้เปลือกมารยาทสังคม และการแสดงออกว่าตนเป็นคนดี ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะชอบหรือไม่ชอบ ชอบมากชอบน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าวรรณกรรมฝรั่งเศสอะเรารู้สึกว่ามันอ่านยาก ด้วยศัพท์เฉพาะของมันอะวิธีการออกเสียงเวลาอ่านในหัวแล้วแบบมันจะติดอยู่ที่คำนั้นนานนิดนึงเพราะว่าเราพยายามจะออกเสียงในหัวให้มันถูกใช่ป่ะเวลาอ่านงานฝรั่งเศสมันเลยมีความแบบกระตุกกระตุกนิดนึง <laughs> แต่ว่า น่าจะเป็นเรื่องที่คุ้มค่ากับการอ่านนะคะก็ใครสนใจก็ลองไปหาอ่านกันได้ที่บูธดวงกมลสมัยค่ะ ใกล้จบแล้วค่ะทุกคนมาต่อกันที่เล่มที่5นะคะที่ได้มาจากงานนี้จากบูธบทจรนะคะเป็นสำนักพิมพ์ที่เราชอบมากเพราะว่าเขาตีพิมพ์งานของมาเกส ไม่รู้พูดไปกี่ล้านรอบแล้ว <laughs> เราชอบ กาเบรียล กาเซียมาเกสมากนะคะนักเขียนที่เราชื่นชอบที่สุดตอนนี้ ก็เลยแวะไปดูหน่อยว่าเขามีอะไรบ้างซึ่งเขาก็มีหนังสือออกใหม่ ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วแหละแต่ว่าคราวที่แล้วเราไปซื้อเหมือนเขายังตีพิมพ์ไม่เสร็จอะก็เลยคราวนี้เลยได้แวะไปเก็บเล่มนี้มานะคะของมิลานคุนเดรา เราเคยได้ยินชื่อนักเขียนคนนี้มานานมากแล้วนะคะแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าเคยอ่านไหมอาจจะเคยอ่านนานมากตอนเด็กๆสักเล่มหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่า พอเขาเอามาตีพิมพ์เป็นเรื่องใหม่ชื่อเรื่องว่าเรื่องตลก ก็เลย อยากลองหามาอ่านดูนะคะ จริงๆไม่รู้เรื่องราวเรื่องย่อเลยเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยคือซื้อมาเพราะว่าอยากลองอ่านของนักเขียนคนนี้เฉยๆแล้วจริงๆการซื้อหนังสือแบบที่ไม่รู้เรื่องย่ออะไรมาก่อนเลยอ่ะมันก็เป็นความสนุกแล้วก็เป็นความตื่นเต้นอย่างหนึ่งที่เราว่าตอนเด็กๆอ่ะเรามีความกล้าที่จะทำแบบนั้นมากกว่านี้แต่พอมันโตขึ้นเรื่อยๆอ่ะราคาหนังสือมันสูงขึ้นมาก มันทำให้เวลาที่เราจะซื้อหนังสือสักเล่มหนึ่งอ่ะเหมือนเราต้องคิดแล้วคิดอีกอ่ะเพราะว่าบางเล่มมันแพงกว่าค่าแรงขั้นต่ำด้วยซ้ำอ่ะ เราไม่ได้มีความกล้าพอที่จะ เสี่ยงซื้อหนังสือที่เราไม่ได้รู้จักทั้งนักเขียนทั้งสำนักพิมพ์หรือว่าเรื่องย่อแล้วเอามาเสี่ยงดูว่าแบบเราจะชอบมันไหมขนาดนั้นน่ะ เราว่าความสนุกตรงนี้มันก็แอบหายไปนิดนึงเหมือนกันหลังๆมานี้เราก็พยายาม ไม่ดูรีวิวเยอะเหมือนแบบถ้ารู้สึกว่าเชื่อมั่นในสำนักพิมพ์ ชอบปกหรือว่าชอบนักเขียนอะไรเงี้ยก็จะซื้อเลยแบบไม่ได้อ่านเรื่องย่ออ่านรีวิวเยอะขนาดนั้นนะคะ ซึ่งเล่มนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันเหมือนเราก็แบบ เหมือนอยากลองอ่านอะไรใหม่ๆเนี่ยแหละก็เลยได้เล่มนี้มานะคะแต่ว่า เรื่องย่อมันจะเขียนไว้ว่า ลุดวิกปัญญาชนเจ้าความคิดและเจ้าความแค้นกลับมายังเมืองบ้านเกิดในโมราเวียเพื่อสะสางเรื่องค้างคาใจในวันวานที่นั่นเขาได้พบสหายเก่าคู่อาฆาตดนตรีที่เคยเชื่อมั่นและหญิงสาวจากอดีตอันไกลโพ้น เมื่อกงล้อประวัติศาสตร์เบือนบิดความคิดฝันของผู้คนจนผันไปไม่เหลือเขาเรื่องล้อเล่นเปลี่ยนแปลเป็นบาดแผลความแค้นเคืองผลักไสให้จิตใจกลัดหนองระหกระเหินรอนแรม ด้วยแรงพยาบาท แผนแก้เผ็ดรสขมกลับกลายเป็นทั้งบทโศกและเรื่องตลกก็เป็นแนวที่เราชอบก็เลยตัดสินใจซื้อเล่มนี้มานะคะราคาเต็มมันอยู่ที่575 บาท รู้สึกว่าบูธบทจรนะเขาจะลดไม่ค่อยเยอะเหมือนเขาจะลดแค่แบบ 10% อะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าไปหาจากบูธอื่นนะ มันอาจจะได้ลดเยอะกว่าแบบ 15% อย่างเช่นบูธมติชนหรือว่าบูธ ของสมาคมนักเขียนอะจะเริ่มต้นลดที่ 15% นะคะ ก็บอกเป็นทริคเผื่อไว้ แต่ว่าเราอยาก support สำนักพิมพ์โดยตรงก็เลยซื้อกับสำนักพิมพ์นะคะ เล่มสุดท้ายที่ได้มาเป็นเล่มแบบ สบายใจเบาบาง light-hearted มาก เพราะว่าต้องเล่าก่อนว่าคือก่อนหน้านี้เราอ่านคลาสสิกรัวๆติดๆกันอะแล้วเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับสภาพแวดล้อมเดิมๆอะไรเงี้ย เหมือนอยากอ่านเรื่องที่มันแบบเบาสมองบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ก็เลย ไปหาซื้อเล่มนึงมาค่ะ เล่มนี้ค่ะ ชื่อเรื่องว่ารถหนังสือเร่ของคนพเนจร จากนักเขียนชื่อว่าคริสโตเฟอร์ มอลลี่ จากสำนักพิมพ์บุ๊กโมบี้นะคะ คือหน้าปกอ่ะน่ารักกุ๊กกิ๊กมาก คือเราไม่ค่อยซื้อหนังสือแนวนี้เท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าเหมือนช่วงนั้นอยากได้ความ เบาอกเบาใจอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจซื้อเล่มนี้มานะคะ เพราะว่าอยากลองอ่านมานานแล้ว เพราะว่า เนื้อเรื่องมันอะไอเดียลมากๆ คือเราว่าคนรักการอ่านจะชอบเล่มนี้ เรื่องย่อมันจะเป็นเรื่องแบบผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาใช้ชีวิตบน เกวียนขายหนังสือ แล้วก็ตระเวนขายหนังสือให้กับผู้คน เราว่ามันเป็นชีวิตที่ มหัศจรรย์เอาง่ายๆ เป็นชีวิตแบบในฝันของหลายๆคนที่แบบอยากเปิดร้านหนังสืออะไรเงี้ย แล้วก็อยู่ตามชนบทขายหนังสือพูดคุยกับคน แล้วพอเราได้อ่านอะจริงๆแล้วมันค่อนข้างเซอร์ไพรส์เรามากเหมือนกัน เพราะว่า เรื่องมันไม่ได้มีอะไรมากอะแต่ว่าเราชอบมากๆ มันทำให้เรา อิ่มเอมใจอะด้วยพล็อตของมันด้วย แล้วก็ด้วยเสน่ห์ของตัวละครด้วย แล้วเวลาเราอ่านอะเรารู้สึกว่าเหมือน เราอยู่ใน scenery แบบฮอบบิทอะ คือแบบอยู่ในทุ่งหญ้าเขียวๆ แล้วผู้หญิงคนนี้เขาก็เทียมรถม้าไปขายหนังสือพบปะผู้คน แล้วก็แต่งตัวแบบผู้หญิงสมัยก่อนที่มันน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย เราว่ามันโคตร romanticize ความฝันของตัวเองเลย ก็เลย ชอบเล่มนี้มากๆนะคะ เวลาอ่านแล้วรู้สึกเหมือน อ่านหนังสือวรรณกรรมเยาวชนแบบชาร์ลอตแมงมุมเพื่อนรัก หรือว่าคุณหมอดูลิตเติ้ลอะไม่รู้มีใครเคยอ่านคุณหมอดูลิตเติ้ลไหม แต่ว่าเราชอบอะไรแบบนั้นมาก เล่มนี้ก็เลยกลายเป็นว่าชอบมากๆ แล้วก็ทำให้ อยากอ่านอีกเล่มหนึ่งเหมือนมันจะเป็นภาคต่อ นั่นก็คือเรื่องชื่อว่า ร้านหนังสือหลอนของคุณมิฟลินนะคะ จากสำนักพิมพ์แล้วก็นักเขียนคนเดียวกัน เหมือนเล่มนี้มันเป็นเรื่องที่เขาตระเวนใช้เกวียนแล้วก็ม้าไปขายหนังสือตามชนบทใช่ไหม แต่ว่าเล่มนี้มันเป็นเล่มที่เหมือนเขาตั้งตัวแล้ว แล้วก็ตัดสินใจเปิดร้านหนังสือเป็นหลักเป็นแหล่ง เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นภาคต่อกัน จริงๆหายากนิดนึง อันนี้ได้มาจากบูธของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยนะคะ ต้องไปคุยๆนิดนึงอ่ะ เพราะว่ามันซ่อนๆอยู่ ถ้าใครอยากไปหาในงานก็ให้ไปที่บูธนี้นะคะ ราคาเต็มมันอยู่ที่ 330 บาท ก็ลด 15% ก็หมดแล้วนะคะ ทั้งหมดที่ได้มา 6 เล่มด้วยกัน ก็คือได้มาไม่เยอะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือเน้นอ่านจบเป็นล็อตๆแน่นอน เพื่อที่จะได้ ไปซื้อคราวถัดไปอีกนะคะ ก็ถ้าใครดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ รู้สึกว่าตัวเองพูดไม่รู้เรื่องอีกแล้ว ก็ขออภัยไว้ด้วย แต่ว่าหวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ได้ลิสต์หนังสือใหม่ๆกลับไป เอาไว้ไปซื้อในงานหนังสือ หรือว่าถ้าใครมีเล่มไหนที่รู้สึกว่าเราน่าจะชอบอ่านแนวเดียวกันอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ มีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้คนที่อยู่ถึงตอนจบนะคะ จริงๆเป็นของขวัญไหมไม่รู้เพราะว่าเราได้มาฟรีจากบูธเคล็ดไทยนะคะ เป็นถุงผ้าไซส์ประมาณนี้ใส่หนังสือได้นะคะ ก็เรามีถุงผ้าเยอะแล้วก็เลยอยากเอามาส่งต่อให้คนที่อยากได้มากกว่า ก็คือถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์อะไรก็ได้ แล้วก็ใส่อีโมจิรูปหนังสือไว้ในคอมเมนต์นะคะ ถ้ามีมากกว่า1คนอะเราจะสุ่ม แต่ว่าถ้ามีแค่คนเดียวอะเดี๋ยวเราก็จะทักไปขอรายละเอียด แล้วก็ส่งไปให้เลยแบบฟรีๆนะคะ เป็นการขอบคุณที่อยู่ดูจนถึงตอนนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ทำคลิปหนังสืออีกก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ จะได้เป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ขอให้อ่านกันให้สนุกสนานค่ะ